สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี Reality ปั้นพอร์ตนะครับ อี พี เจ็ดสิบสี่ นะครับ มาดูกันเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ท่านฟังนะว่า พอร์ตฟื้นกลับมาบวกได้ครับ แล้วก็ Ethereum ซิ่งครับ บิทคอยน์ฟื้นตัวตามได้ดีมากเลยนะครับ มาดูกันนะฮะ ตอนนี้ พอร์ตผม stat นะดู stat เลยนะ stat ก็เนี่ย เดือนที่แล้วผมลบไป สองจุดศูนย์เจ็ด นะครับ เดือนนี้เริ่มต้นมาผมบวกไป หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ มีการฟื้นตัวได้ดีนะครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ Ethereum ครับ บวกไปแล้ว เจ็ด อ่า เป็นเปอร์เซ็นต์นะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Bitcoin บวกไป สิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเงินก็ไม่มากครับ เพราะผมซื้อ ยี่สิบห้า เหรียญเองนะ แต่ว่า มันจะมีตัว on ครับ on semiconductor เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนนะ ดูดูตัว Ethereum ก่อนแล้วกันนะครับ Ethereum เนี่ยนะ เน็ตช้านิดนึงนะครับ Ethereum ดูกราฟเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนที่ซื้อผมอยู่ประมาณเท่านี้นะ แล้วก็จากนั้นโชคดีครับมันไปต่อก็ย่อลงมาแล้วก็ มันฟื้นกลับมาในแบบที่ กลืนกินนะครับ กลืนกินตัวแดงแล้วก็ไปต่อครับ ช่วงนี้มันผันผวนหน่อยนะ แต่ว่าพอจากนั้นก็ไปแล้วครับ ไปโหดเลย เนี่ย นี่เป็น Ethereum นะครับ บวกดีครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ่อ ส่วนตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin ดูกราฟเลยเนาะ Bitcoin ตามมาติดๆครับ ไม่ติดมากนะ เพราะว่า Ethereum บวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ สามสิบเอ็ด ครึ่งๆนะครับ Bitcoin ตามมาห่างๆแล้วกันนะ แต่ก็ยังตามมานะฮะ นี่ฮะ Bitcoin กราฟก็เป็นไงฮะ เห็นไหมครับว่า ผมซื้อในช่วงน่าจะเป็นช่วงนี้ครับ ช่วงนี้แท่งนี้พอดีนะ แล้วก็ไปย่อมาแล้วก็ดีดกลับครับ ดูเหมือนว่า Ethereum จะนำนะครับ Ethereum นำตัว Bitcoin นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ ที่น่าสนใจมาก เพราะว่า ก็อย่างที่ว่าไปคือมันเข้าทฤษฎีที่เรียกว่า Wyckoff Accumulation นะครับ มันข้ามได้มันก็ไปเนี่ยตัวเนี้ย เอส โอ เอส แล้วก็มีการเรียกว่า ทดสอบครับ เทส แล้วก็ดันกลับมาได้ Ethereum นี่ดูดีนะ มันจะไปอย่างนี้เลย ซึ่งความแข็งแรงจะ ก็เรียกว่ามี Sign of Strength สูงมากครับ เนี่ย ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ไปอย่างนี้เลยนะครับ ย่อลงมาใช่ไหมอันนี้มันสักสะสมสะสมใช่ไหมแล้วก็ดีดขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้เป็น sign of strength นะครับ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มีการ test ครับ test กลับมาที่ high เดิมใช่ไหมแต่จากนั้นเนี่ย ดีดกลับไปได้ครับ แล้วก็วิ่งฉิวแล้วครับ เนี่ย follow through ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม แท่งนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าดีดแป๊บเดียวเองครับ กลับมาครึ่งทางละ เป็นไปได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่าตัว Ethereum จะแรงกว่านะ มันน่าจะอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะนำนะครับนำบิตคอยตัวเนี้ยน่าอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับเนี่ยบิตคอยยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ Ethereum ไปละ ผมมีเข้าหลายตัวนะครับ ตัวตัวเหรียญเนี่ย แต่ว่าไม่ยอมไปครับ ผมขายในช่วงที่มันอยู่ในช่วงเนี้ยประมาณช่วงเนี้ยนั่นแหละ ช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันโดนแดงเยอะเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่มันมันขายเนี่ยขายราคาแพงมากไง มันถ้าขายแพงมากผมเลยเข้าไปแล้วมันก็ติดดอยครับ ติดดอยจนกระทั่งมันลบเยอะผมอึดอัดขายทิ้งครับ แต่ก็ยังเหลือตัวที่เป็นตัวนำจริงคือตัว Ethereum กับ Bitcoin ก็ทำให้โชคดีครับมันวิ่งไปต่อนะฮะมาดูหุ้นของอเมริกาบ้างนะครับ หุ้นอเมริกานี่วิ่งดีหลายตัวนะเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยออนเนี่ยวิ่งแรงมากเลย เดี๋ยวให้ดูกราฟนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ผมเข้าตรงที่เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมันก็คล้ายกับ accumulation นะครับ ตรงเนี้ยมันมีการบีบตัว บีบตัวแคบ บีบตัวแคบแล้วตอนเนี้ยผมตั้งตรงที่แท่งนี้พอดีครับ แท่งนี้เลยนะ พอเห็นว่ามันข้าม มองว่าเป็น double bottom นี่ครับ ข้ามตรงนี้ ซื้อโชคดีครับ วันต่อไปมันดีดแกบไปปืดไปเลย แล้วก็ follow through ครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับ แล้วก็มีการพักตัวครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของอ่าก็เรียกว่าเป็น reaction นะตัวนี้ฮะ reaction แล้วก็ไปต่อคล้ายๆกับตัวที่เมื่อกี้เห็นไหมครับ ไอตัวที่ที่เป็นตัว Ethereum ครับ reaction แล้วก็น่าจะไปต่อได้คาดหวังนะครับ เพราะว่า all time high ครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย ด้วยความที่ตัวนี้มันมันวิ่งดีใช่ไหม ผมก็เลยเข้าเข้าหลายตัวครับ ที่มันเป็น semiconductor นะครับ ก็จะมีตัวอันเนี้ย เอส เอ็ม เอช นะครับ S O X นะฮะ แต่ก็ไม่แรงเท่านะ มาดูกราฟกันนะ ตัว S O X เอ้ย เอส เอ็ม เอช อ่าชื่ออะไรไม่รู้ นี่ครับ มัน all time high ครับ ดันขึ้นมาก็เป็นแบบ วี ซี พี ครับในหนึ่งเนี่ยแกว่งขับออกข้างแล้วก็ขึ้นมาตรง high เดิมนะครับ โดน take profit เป็นธรรมดาครับ เนี่ยไอ้ลักษณะเนี้ยน่าสนใจคือมันขึ้นมาถึง high เดิมแล้วมัน take profit แล้วมันดันกลับไปได้เนี่ย ผมซื้อแท่งเนี้ยประมาณนี้ฮะก็สอดคล้องกับที่เมื่อกี้ on ครับ on มันมาใช่ไหมผมว่าเข้าไปเนี่ยฮะก็เป็นความโชคดีที่มันวิ่งไปต่อนะฮะ แต่ว่าความแข็งแรงก็สู้ออนไม่ได้นะ ส่วนตัวซ็อกเนี่ยนะ ตัวซ็อกก็เช่นกันครับนะครับ มัน กราฟคล้ายกันเลย ขึ้นไปทะลุ all time high ได้แล้วก็ย่อลงมาแล้วดันกลับไปได้เนี่ยแบบเนี้ยผมผมชอบมากเลยนะลักษณะเนี้ยเพราะว่า มันเป็นลักษณะหุ้นที่มันแข็งแรงใช่ไหมเนี่ย ขึ้นไปได้ก็โอเคครับ ที่เหลือที่เหลือนี่จะมีอ่ะผมมีเข้าเทสลาเลยนะ เดี๋ยวให้ดูกราฟ ไฟเซอร์ครับไฟเซอร์นี่เป็นธีมของวัคซีนนะผม ผมเข้าหลายตัวนะ แต่ว่า โดนเขย่าหมดครับ เหลือไฟเซอร์ตัวเดียวที่มันวิ่งค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะครับ โมเดอร์นาตามไม่ทันนะ มันไปแรงมากในไฟเซอร์ของเขาเนี่ยประมาณเนี้ย คือไหมครับ ตรงเนี้ย ผมชอบแท่งประมาณนี้นะ คือมันขึ้นมาปั๊บเนี่ยแล้วมันก็ มีการ take profit แล้วดันกลับไปได้เนี่ย ต้องเข้าประมาณนี้ฮะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ไฟเซอร์มูลค่า เอ่อ สี่สิบจุดเจ็ดเก้า นะครับ สี่สิบจุดเจ็ดเก้า ประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยข้ามได้นะ เอ่อของจีนก็มีนะ บี วาย ดี นะครับ หุ้นรถยนต์นะฮะ หุ้นรถยนต์ก็ นี่ฮะ ผมเห็นลักษณะมันเป็นเงี้ย เอ้ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวต้องดูก่อน เดี๋ยว อาจจะมั่วนะฮะ สองห้าศูนย์จุดแปด นะครับ สองห้าศูนย์จุดแปด ประมาณนี้แท่งนี้ครับ แท่งนี้ แท่งนี้ คือผมจริงๆมันต้องมา ถ้าดูให้ดีนะ มันเป็นเหมือน flag ใช่ไหมเป็น flag bullish flag ครับ เนี่ย ข้ามได้จริงๆ ควรจะเป็นแท่งนี้มากกว่านะ แต่ว่าผม ผมไม่ทันครับ ผมเลยเข้าแท่งถัดมาครับ ที่มันทะลุอันนี้ได้ครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ไปต่อครับ ไปต่อ แต่ว่า ตรงนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่มัน all time high เนี่ยนะ ถ้ามันสามารถ คือมันโดนแท่งขายมา อันนี้ขายหนึ่งขายสองละ ถ้ามันสามารถที่จะ ดีดกลับไป กลืนกินแท่งนี้ได้ ผมว่าน่าจะไปได้ได้ไกลพอสมควรนะเนี่ย ซินหยีโซล่า ดูสักสองตัวนะ แปดนาทีละ ซินหยีโซล่านี่ นี่ครับ คล้ายๆกับตัว บี วาย ดี นะ คือผมเห็นมันทำเงี้ยนะครับ มันทำเป็น flag ครับ flag นะ เข้าดูทุนเท่าไหร่ อ๋อ สิบหกจุดสองสี่ นะครับ สิบหกจุดสองสี่ เนี่ย ประมาณนี้ ประมาณแท่งนี้ แท่งน่าจะเป็น น่าจะเป็นแท่งนี้มากกว่าแท่งนี้ครับ flag ครับ เข้าฮะ ดูอีกตัวหนึ่งที่พูดถึงเมื่อกี้คือตัว ตัว เทสลา เนาะ อีกตัวหนึ่งนะ เทสลา เน็ตใช้หนึ่งนะครับ Tesla เนี่ย นะฮะ Tesla นี่ก็เป็นลักษณะคล้ายกันครับ มันก็เป็น flag เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เข้าตรงเนี้ย แต่ก็ยังเป็นเหมือนกับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เห็นไหมมันลงมา มันมีการ reaction ไวเกินไปครับ คือการขึ้นของหุ้นเนี่ยมันจะมีลักษณะของการดันขึ้นใช่ไหมแล้วก็มีการ take profit action reaction ครับ การตอบสนองการขึ้นครับ ถ้ามันต่อไปเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะ มันต้องมีการเขียวกลับไปคืนครับ กลืนกินทั้งหมดได้เนี่ย น่าจะสวยนะฮะ เอ่อ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ เน็ตเริ่มช้าเลยเดี๋ยวนะ นะฮะ นี่เป็นทั้งหมดแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ เอ่อ เกี่ยวกับ Reality ปั้นพอร์ตนะครับ อี พี เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็ พอร์ตฟื้นกลับมา เขียวได้แล้วครับ บวกเดือนนี้นะ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ ก็คาดหวังว่าถ้าตลาดดีและหุ้นที่เข้ามันดีนะ น่าจะเขียวได้ คืนที่ ขาดทุนกลับไปในเดือนที่แล้วนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ